สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอิ๋งครับ
เจ้าบ่าวว่าสั่นก็เจ้าปล่อยพลังบุญ
พอดีว่ารอบที่แล้วนะครับ เบ็ดกบยังบ่ทันได้กู้ ก็เลยว่าสิมากู้เบ็ดบ่รอบนี้นะ
ที่ได้กู้มันปล่อยพลังบุญอย่างนั้น
พอดีมื้อคืนไหนผมปวดหัวแฮงผมนอนอยู่ข้างคอกงัว
ฟัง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 
เอา บ่มี
เอาสิได้กู้บ่
บ่มี ปล่อยพลังบุญแล้ว
มีพลังบุญอยู่ โอ้ย
บอกแล้ว ผู้ใดต้มเสร็จใส่สมุนไพรนี่
เดี๋ยวแล้วสิว่าเรียกครบแล้ว เออ
ผมปวดหัวเมื่อคืนผมไปนอนข้างคอกงัวผมได้ยินกบฮ้อง แต่ว่าลุกไปยามบ่ได้เพราะปวดหัว ก็เลยว่าสินอน บัดนอนก็นอนหลับแน่บ่หลับแน่งัวส้นคอกอยู่ตึงตังตึงตังตึงตังอยู่แม่เมื่อคืนนี่
บอกไอ้กบกับงัว
ว่าจะพยายามเอางัวส้นคอก
พอแล้วว่าแล้วกบแล้วกันแล้วว่าแล้วนอนบ่หลับ
เออ
แล้วก็งัวส้นคอก
โอ้โห เอาแล้วบาดนี้ทางพุ่นเป็นเลขออกมาแล้ว
กระโดดได้ปะเนี่ย กระโดดปะเนี่ย
เก้า
กบกระโดด
เก้าบ่
เก้าเก้ากบเก้า
กระโดดได้ปะเนี่ย
กบเป็นเก้า
กบกระโดดกบเก้า
พอแต่กระโดดลงปุ๊บหัวสักเป็นหกได้บาดนี้
เออ
9464 อีกบาดนี่เอา
เอามีสี่ขาได้บาดนี้
เอาแล้ว ต่อ
กบติดเบ็ดนั่นนี่
เบ็ด
ปล่อยพลังบุญได้
โอ้ยเนาะสิได้กินบ่เนาะหมกกบบาดนี้สิบ่ได้หมกแต่ปีกล้วยซะบ่
งัวตำคอกอยู่ว่านอนงัวตำคอก
เออเลยก็ฟังแล้วจะบอกจะจบแล้ว งัวตำคอกแล้ว
งัวตำคอกนอนกับนอนหลับๆตื่นๆก็ยังว่า ฝันแน่บ่ฝันแน่ บัดพอตื่นขึ้นมาแจ้งโคโลบาดนี้บ่ได้ไปยามฮอดเบ็ดกบ
เจ็ดเจ็ด
แม่นแม่น
เจ็ด
แล้วว่าถ้าตื่นปุ๊บคือมันยังเว้นนะมันต้องแก้
ว่าตื่นยามคืนเองเลยมันเปิดไฟมันเลยแจ้งโอ้แจ้ง
บ่ได้ไปยามฮอดเบ็ดกบยังว่ามันแจ้งแล้ว
ยังคือเก่า
สรุปแล้วบ่ทันได้กู้อยู่เบ็ดกบเลย
บ่ได้กูฮอดเบ็ดเลย แต่
ไม่กินเนาะ เดี๋ยวว่ามันเบรกกับของความเนี่ย
เบ็ดบู
เบ็ดผู้อื่น จักผู้ใดไปใส่ไว้จังวะ
เสียบเมียร้อยบ่ม เบิดล่ะ
บ่ยังดอก
ย้อนงัวตำขอก
เออแล้วว่าเราไปตื่นขึ้นแล้วมันก็แก้
ตื่นขึ้นมันก็แจ้ง
พ่อมันนี่
ไอ้ พร้อมยังมื้อแลงนี่ พร้อมหรือยัง
เอาดีๆเด้อตัวเบิ่ง
อันนี้เอาจริงเล่นมาเนี่ย
เอาจริงเลยนี่
เอา
ไปกิจกรรมบ่ได้ไปใส่เบ็ดกบเด้ สิไปงานเลี้ยงเลยเด้นี่บ่ได้ไปเบ็ดกบเด้นี่
ว่าอีกแล้ว
เออ ผมเตรียมบักฮวงไว้แล้วหาเสือกไปเลย
นักก็ใส่กรอก
แต่ผมลีลาแน่เลย
หรือผู้ใดผู้
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
บ่มันสิมีให้เลือก ไส้กรอก หมูยอแครอท
กรอบ กรอบ
ไอ้บักเขือยาวแล้วก็บักฮุงให้เลือกเอาตามขนาดของเจ้าของ
อยากกินอันไหนบัด บ่เรียนตำกันบ่บัด
ผู้ใดสิเลือกบักฮุงผู้ใดสิเลือกไส้กรอก
เป็นแต่ที่ตวนผู้ใดสุดท้ายบ่จะว่า ที่เหลือฮอทดอกนั่นน้อย
ให้เลือกตามขนาดเจ้าของเด้ไปมัดใส่แอวไว้น่ะ
หน่อยว่าพ่อมันมาถอดไปแล้วมันเหี่ยว
หดไปเรื่อยเด้แฮงเย็นแฮงหด
มันไม่เย็นนะ
ดีก็บ่เอาสายบัวมานำ
ที่บ่เกลือเงาพร้อมบ่
เอออันนี้เรา
มะเขือยาวคืออยู่
อันนี้คือกิจกรรม
เออกิจกรรม
ช่วงมาจะเป็นช่วง4 โมงแลง5 โมงแลงอะเนาะ
น่าจะมีขวดโคกลิตรพร้อมนะ
แต่ว่าบักฮุงนี่เก็บไว้หลายมื้อแล้วเด้มันเหี่ยว
เดี๋ยวผมบอก
บ่บ่คงสูง
เขาได้เปรียบเด้เขาฟังก่อนนี่เพิ่นว่าเลือกตามขนาดเขาได้เปรียบเด้
ที่เรียกไง
เฮ้ย มันเหี่ยวหวานๆเนาะ อันว่าฮอทดอกหมูยอก็ทอดจนเหี่ยวแล้ว บ่งุ้งก็ได้มื้อล่ะ
อ๋อมันมีหมูย่อมี ไส้กรอก
แครอทนั่นถ้าจำบ่ผิดนั่นอยู่หั่นนั่นน่ะสิหักไปให้กระต่ายละเครื่องนึง
สั่นเลยบัดนี้
เออ ต่อไปต่อไปได้ดิเพราะว่าเรามันจะขึ้นชิปมันได้
แต่ว่าจะไปกล้าขึ้นบ่ได้ได้ยืนขึ้นบ่ได้เด้ต้องเร่งไว้ก่อนน่ะ
อ๋อแต่มันเป็นลักษณะการเลือกไง
โอ้ยข้อยก็เลือกแครอทแล้วเนาะสั่นอยู่เด้แต่มันแข็งแรงมันแข็งแรงอยู่เด้มันบ่ได้
เหี่ยวเลย
เออ
แค่เราเหี่ยว
มันบ่เหี่ยวเด้อื่นมันเหี่ยวเด้
มันบ่เหี่ยวเด้
อ๋อใจแข็ง
แม่น แม่นม่วนเอามีเหตุผลเด้ เอาเว้าถึงกันเอาผูกใส่แอวแม่นบ่ยาม
แม่น
ตีมันหยังมันไปแบบเหี่ยวตีปั๊บมันก็ลุก
ตอนแรกอะเนาะเขาก็ว่าสินอนน่ะเนาะ ยังไงมัน
ที่นอนตั้งแต่เที่ยงแล้วนี่มันบ่าย 3แล้วนอนมันหลับอยู่
เออ ตั้งแต่พระลำบุญเลย
มาฮอดตั้งแต่จักโมง
10 โมงเนาะ
บ่ถึง9 โมง
9 โมง9 โมงกว่าๆ
ทีมแรกตี 5
ทีมแรกมาฮอดตี 5
ทีมแรก
สมบ่ดอกไอ้ ผมแนวมาจากคอกงัวเห็นรถแล่น
น่าจะอีกที่แวะมาครบอีกดิ บอก
มันตื่นมาแจ้งโคโลพอดีมาเห็นทีมแรกพอดี
อ๋อ
แจ้งโคโล
ทีมนี้มาตี 5
ผมตื่นมาเห็นพอดี
ครับ
ตอนแรกเพิ่นก็ว่าสิมาฮอดแต่บ่ทันแจ้งล่ะเพิ่นว่าสิไปยามเบ็ดกบ มาบ่ทันนี่ล่ะมันแจ้งก่อน กบหลุดเบ็ดนี่ล่ะบัดนี้
พ่อเราคนไปถ่ายรูปอยู่กันแท่หน้าพุ่นเนาะ
นำหาเบ็ด
น้ำหา
เขาผิดหน้า เอาเตาถ่านมาพ่อผิดหน้า
มัน
เบ็ดเนี่ยเอาเบ็ดปักไว้นี่บ่ได้เฮ็ดไอ้ไม้ตำหนิไว้อิหยังเนี่ยบ่
ของผมเหรอ
แม่น
ผมกำลังอยากเขาเหมือนกัน
<laughs> จักสิเฮ็ดตำหนิไว้แนวใดวะติก็ไปลักเขาคือกัน
รักตัวรักเลย
โอ้ย
ของเป็นผู้ใด
ผมละดีใจหมดผมว่าแม่นลักเบ็ดเจ้าไหม
บ่ผมก็ไม่รัก
โอ้ยเอาละเด้อบาดนี้จักของผู้ใดเด้อบาดนี้
ได้ลงผมเนาะ
ได้บ่แรก มื้อแรกน่าจะได้อยู่
ได้บ่มื้อแลง
ได้
ผมว่าบ่แม่นเสือกับสิงกับช้างเด้อมื้อแลงนี่สิติดเบ็ด แต่ว่าอยู่งานมีอันนี้อยู่เด้
อะไร
ขี้ต้ม
นี่
ไม่บอกเลยเขาไปฟังไปซื้อ
ได้บ่มีกุญแจรถแหม นำหากุญแจรถบ่พ้อจนได้เอากระเป๋าไปไว้ ว่าสิไปซื้อเบ็ดมาหยัก
อยู่หม่องเบ็ดครบพุ่น
ย่านหัวย่านเฮียอยู่ไอ้ของงัวอยู่ดอกนอนมื้อคืน
บ่แม่ ทีแรกเรานอนคอกงัวแหละคืนน่ะเรานอนแต่ว่าบัดนี้เราก็จะไปยามเบ็ดพอจะยามเบ็ดเสร็จปุ๊บเรากลับมางัวมันเนี่ยเอาเขาส้นคอกเราก็เลยนอนหลับ
นอนบ่หลับ
แจ้ง
ไปแล้วมาได้ ตายบ่แม่แล้วเนี่ยเราไป
เออก็ตาม เออ
สรุปว่าผลสุดท้ายแล้วก็เลย เบ็ดมือเบ็ดที่ใส่ไว้นั่น บ่เหลือหาบ่พ้อ ก็เลยว่าสิไปซื้อหากุญแจรถสิไปซื้อเบ็ดมายักใหม่
อ๋อจะไปใส่เอง
กุญแจเบ็ดไอ้กุญแจรถก็หาบ่พ้ออีกบาดนี้
เปิดคอนเสิร์ต
ก็เลยบ่ได้อันนี้ดอกบ่ได้ใส่ดอกเบ็ดกบมื้อแลงนี่ เบิ่งทรงแล้วสิไปสอน
สอนว่า
สอนเขียดจีน่าน่ะบวกไอ้น้ำอยู่หม่องจัดงานมื้อแลง มีเสื้อผ้าสำรองบ่นี่ มีบ่
บ่สอนไอ้เกียรติหน้า
ผมต้องบอกลูกว่ามีตัวเดียวเลยวะ
บ่เวลาเวียงอันนี้นะ มัน
แล้วไอ้ทอดเสีย
เวียงไปเวียงไปมันสิขาดลงเนี่ยมันเหี่ยว
นั่นค่อยเลือกค่อยเรียกแค่รถยังมา
เจ้า
สั่นเนี่ยจะแข็ง
เลือกยัง
ถ่ายรูป ผมเมียน
บ่มันสิมี
เออ
บักฮวง
แค่รถ
แครอท ไส้กรอก ลูกชิ้น
ไอ้กอกตัวมันจะได้ทอดเลย
นี่ฮอทดอก
ฮอทดอก แล้วก็ไอ้ถั่วฝักยาว
เออหมูยอ
เออหมูยอหมูยอ
หมูยอ
แล้วก็บักเขือยาว
เออ
ให้เลือกเอาตามขนาดเจ้าของ
เจ้าเลือกยังเอาไปตอบไปแล้ว บ่เคยว่าเจ้าว่าสิเลือกเอาหยัง อันนี้คือเกมเออเพิ่นวางเกมไว้มื้อแลง
แค่รอตัวมันอยู่กลาง
แค่รถฮักให้กระต่ายเครื่องนึงเลย
หักไปให้กระต่ายแล้ว
เนี่ย
เดียว โอ้เรื่องบอกแล้วเนาะ
โอ้ลืมบอกว่านะฮัก
มัน
ให้กระต่ายเครื่องนึงเลยเอา
เหลืออยู่ครึ่งนึง
ในเครื่องนี้กู
แค่รอแต่เหลือครึ่งนึงแต่ว่าไอ้พวกไอ้มันยังอยู่ครบ
เออ
มันใน
บ่ได้แต่ครึ่ง
หักเอาส่วนหัวใหญ่ๆมันไปให้กระต่ายเด้เหลืออันน้อยๆแหลมๆน่ะ
อ่า เดี๋ยว ใจเย็นเอานี่ก่อนเลือกนี่ก็เลือกมะเขือก่อน
รวด
เราเจ้าเลือกก่อนเลือกเกลือเนี่ย เจ้าเอายัง
เอาเลือกยัง
ยังเหลือมะเขือ
บ่เจ้าเอามีบักเกลือมี
ยังมามะเขืออีกมาจากไหนอีกนี่
ตามนี่ เจเลือกมาแรกนี่
เอาดีได้เนี่ยเพราะได้8
มะเขือ
นาทีเลย
หมูยอ เอาหมูยอ
หมูยอตัวแบบทำแค่หลอดมาแต่ทำกันล่ะ
หมูยอก็ทอดไป3 มื้อเด้
เหลือของมันแล้วตัวนี้
เหี่ยวเลย
เอาหมูยอทอดไปโดนๆแม่มันสิเหี่ยวเด้
เออ
เหี่ยวเหรอ
เหี่ยวเหี่ยว
มันหางบนเหี่ยว
โอ้ย
เหี่ยวหนังลอกออกหนังลอกพร้อมไหน
หนังหลอก
เออหนังมันออกเนี่ย
แกงไปทางหน้าไปง้อมาทางหลังเนาะที่เบิ่งอะ
โอ้ยเนาะ
ฮอทดอกไหมฮอทดอกฮอทดอก
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพ่อแม่น้อง FC ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งมือแรงไปเบิ่งมือแรงมาเลือกหยัง
ฝากเบิ่งโฆษณาครับไปเบิ่งมือแรงครับเบิ่งอันหอยแอวกับฮู้แล้วว่าเป็นจังได
สบายใจแล้วแป้ง
ตามเพราะว่าเฮาให้เลือกตามขนาดของเจ้าของนะ
เขาเรียกตามขนาดนั้นของ เจ้าฮอทดอกไว้บอก
บอกตั้งตอนไหน
เหี่ยว ฮอทดอกไหม
โอ้ย
ทอดแล้วเนี่ย
ตั้งเขาคุยกันมาตั้งแต่หัวเรื่อง
ทอด ทอดแม่มันยังไอ้เนี่ยบวมอยู่เนาะ
เอ้ยตอนใหม่ๆมันไข่ขึ้นไหน
มาหอดกันเลือกกันเลยเนาะบ่ได้ว่า
เขาวิเคราะห์แล้ว
ทอดไปโดนแล้ว
ซอยไปสาม
อ๋อก็วิเคราะห์กันไว้กันมาหอดให้เลือกเลยเนาะ
เขาวิเคราะห์กันแล้ว
เอาพวกข่อยก็เลือกไปแล้ว
ก็เลือกหมดแล้ว
บ่ก็บ่ได้บอกได้ว่าเลือกเฮ็ดหยัง เอ้า มาหอดก็บอกเลือกเลยจ้ะ
มือแรกนี่นะเจ้าฮอทดอกเนาะโอ้ยยังก็
อ่ะ คลิป
หมูยอ
นี้ไว้สำนีสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวมื้อแรกสิพาไปสอนหัวครับ
เออ
นี่
สวัสดีครับ
ผมยังไม่ได้กินอยู่